การทำศึกสงครามยัรมูกครั้งนี้ ถ้า muslim แพ้ นั่นก็หมายความว่า islam จะต้องสูญสิ้นไป ฉันเคยอุทิศชีวิตของฉันเพื่อป้องกันเจวิตรูปปั้นอัลลาตและอัลอุซซามาก่อนแล้ว แล้วฉันจะต้องตระหนี่ชีวิตของฉันเอาไว้ทำไมอีก การสู้รบครั้งนี้ทำให้ islam ยืนหยัดอยู่อย่างแข็งแกร่งต่อไป โอ้พี่น้องครับ ถึงกระนั้นก็ตามนะครับ เราต้องสูญเสียบุคคลคนหนึ่ง ที่สำคัญต่อ islam ไปด้วยนะครับ คนคนนั้นคือใครครับ ท่านอิกริมะห์ครับ นี่คือประวัติศาสตร์ที่เราไม่อาจจะลืมได้ สงครามยัรมูกเป็นสงครามชี้ชะตาก่อนที่ท่านอิกริมะห์จะสิ้นใจ ท่านคอลิดบินวาลิด ผู้เป็นแม่ทัพ ได้ยกศีรษะของท่านอิกริมะห์ขึ้นมาพาดไว้ที่ขาของเขา และได้เอาลูกชายของท่านอิกริมะห์มาพาดไว้ที่หน้าแข้งของเขา จนกระทั่ง ทั้งสองได้เสียชีวิต วิญญาณได้ออกจากร่างไป